เข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ The Leader Insight นะครับ ช่วงนี้เราจะมาพบกับอาจารย์ดร.มนตรี โสคติยานุรักษ์ ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจนะครับ วันนี้อาจารย์จะมาชี้ให้เห็นถึงความสำคัญ ของงบประมาณกับการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจนะฮะสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณจิรักครับท่านผู้ฟังครับ
สำคัญแค่ไหนฮะสักกี่เปอร์เซ็นต์ในการขับเคลื่อน
คืออย่างนี้ครับก็คือว่าปกติเนี่ยครับระบบเศรษฐกิจเนี่ยจะมีส่วนประกอบอยู่หลายส่วนด้วยกันก็คือภาคประชาชนภาคครัวเรือน และก็ภาคธุรกิจและก็รัฐบาลจะมี3ฝ่ายด้วยกัน ถ้าประชาชนมีรายได้มีการจับจ่ายใช้สอยเศรษฐกิจมันก็จะเกิดการหมุนเวียนกัน และถ้าเกิดภาคธุรกิจเขาลงทุนด้วยนะครับก็เกิดการจ้างงานโดยก็ยิ่งดี ภาครัฐเองเนี่ยครับถ้ารัฐจะช่วยอีกแรงหนึ่งก็คือมีการลงทุนสร้างโครงสร้างพื้นฐานสร้างถนนสร้างต่างๆก็จะเกิดการจ้างงานเศรษฐกิจมันก็จะหมุนอย่างเร็วเลยครับอันนี้ก็คือเป็นกลไกของการทำงานของระบบเศรษฐกิจแบบง่ายๆนะครับทีนี้ถ้าสถานการณ์บางสถานการณ์อย่างเช่นบางช่วงเนี่ยครับกำลังซื้อภาคครัวเรือนอ่อนแอนะครับเนื่องจากมีปัญหาเรื่องหนี้ครัวเรือนเยอะแล้วก็เศรษฐกิจกำลังซื้อก็ไม่มีนะครับค่า รายได้ก็ไม่มีเพราะไม่ได้มีงานทำมากนักเพราะนั้นก็กำลังซื้อก็จะหายไปภาคธุรกิจเองถ้าไม่มีกำลังซื้อก็จะไม่ลงทุนเพราะไม่ลงทุนก็ไม่มีคนมีงานทำ นะครับประชาชนก็ไม่มีรายได้ก็ไม่จับจ่ายใช้สอยก็จะมีผลทางเศรษฐกิจอีก เพราะนั้นในภาวะแบบนั้นเนี่ยภาครัฐก็จะต้องเล่นบทพระเอกนะครับรัฐบาลก็ต้องใช้งบเท่าที่มีอยู่เนี่ยครับในการจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจโดยผ่านการลงทุนผ่านการใช้จ่ายในรูปแบบต่างๆนะครับก็คือโครงการโครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่จะช่วยให้เกิดกิจกรรมเกิดการจ้างงานขึ้นซึ่งอันนี้ก็เป็นไปตามหลักทางเศรษฐศาสตร์โดยจะมีสำนักทางเศรษฐศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับด้านนี้ก็คือสำนักเคนนะครับที่เขาบอกว่ารัฐบาลจะต้องเข้ามาเป็น ผู้ที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยผ่านการลงทุนภาครัฐนะครับทีนี้ถ้ารัฐจะต้องลงทุนแล้วเนี่ยครับประเด็นตามมาก็คือว่าแล้วรัฐมีเงินไหมก็คือต้องมาดูซีกรายรับด้วยนะครับถ้ารายรับมีก็ไม่เดือดร้อนแต่ถ้าเกิดรายรับเกิดน้อยด้วยอันนี้ก็จะหนักเลยนะครับเช่นถ้าเกิดรายรับมีน้อยแต่รายจ่ายจำเป็นต้องมาช่วยขับเคลื่อนกระตุ้นเศรษฐกิจก็เลยหนีไม่พ้นที่ต้องจัดทำงบประมาณแบบขาดดุลนะครับความหมายงบประมาณขาดดุลก็คือรายรับน้อยกว่ารายจ่ายซึ่งมักจะเกิดขึ้นเวลาที่เศรษฐกิจไม่สู้จะดี ภาษีก็เก็บได้น้อยนะครับภาษีสรรพสามิตก็น้อยเงินได้บุคคลก็น้อยเงินได้นิติบุคคลก็น้อยลงเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีผลทำให้ต้องจัดทำงบประมาณแบบขาดดุลทีนี้การขาดดุลเนี่ยครับมันก็มีข้อจำกัดครับโดยเฉพาะอย่างของไทยเราเนี่ยครับการขาดดุลก็จะมีกรอบว่าเราจะขาดดุลได้ไม่เกินเท่าไหร่นะครับตามกรอบของการจัดทำงบประมาณรายจ่ายนะครับก็จะมีบอกว่าการขาดดุลจะได้ไม่เกิน 30% ของงบรายจ่ายในปีนั้นขณะเดียวกันงบรายจ่ายเองเนี่ยเขาก็มีแบ่งเป็นส่วนใหญ่ๆ3ส่วนด้วยกันคืองบประจำ แล้วก็งบลงทุน และก็งบชำระคืนหนี้ ถ้าประเทศมีหนี้เราก็ต้องกันงบไปชำระหนี้ทุกปีงบประมาณซึ่งกติกาเขียนไว้ว่าห้ามเกิน 12% แต่ด้วยข้อจำกัดของไทยเราซึ่งงบประมาณรายจ่ายนะครับเป็นรายจ่ายประจำสักประมาณ 75% นะครับงบลงทุนเราพยายามรักษาไว้ได้ 20% เพราะนั้นงบชำระหนี้ก็จะทำได้เต็มที่ประมาณ 5% เพราะนั้นนี่ครับก็เลยเป็นที่มาของประเด็นปัญหาที่เราเกิดขึ้นขณะนี้ก็คือว่างบเราก็ขาดดุลพอขาดดุลเสร็จก็ต้องไป กู้ยืมเพื่อมาเสริมในส่วนที่ขาดดุลซึ่งการกู้ยืมนี่ก็ทางกระทรวงการคลังก็จะไปใช้กลไกก็คือการออกตราสารหนี้ที่เรียกชื่อว่าพันธบัตร ออกมาขายให้กับประชาชนนั่นคือเป็นวิธีการยืมเงินจากประชาชนเพื่อรัฐจะได้เอามาบริหารมาใช้จ่ายในการลงทุนเพื่อจะได้ให้เศรษฐกิจมันยังหมุนต่อเนื่องเพราะนั้นกลไกของงบประมาณเนี่ยครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยงบประมาณปี68ก็ได้ผ่านสภาไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะมีผลในวันที่1ตุลาคมปี67ไปสิ้นสุดเอา30กันยายนปี68งบปี68นี้ก็ขาดดุลประมาณ 860,000 ล้านนะครับอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของงบขาดดุลซึ่งที่ผ่านมาของไทยเราเนี่ยครับก็ขาดดุลมาต่อเนื่องกันนะครับทุกปีประมาณ20ปีที่ผ่านมาก็ขาดดุลมาตลอดนะครับและแผนใน 4-5 ปีข้างหน้าก็ยังขาดดุลนะครับไม่ว่าจะเป็นปี69นะครับก็จะขาดดุลประมาณ 700,000 ล้านปี70ก็ประมาณ 700,000 ล้านและก็ปี71นี่ก็คือประมาณ 680,000 ล้านเพราะฉะนั้นจะเห็นว่างบประมาณของเราเนี่ยครับด้วยความที่เราจำเป็นต้องมีการขับเคลื่อนเศรษฐกิจโดยภาครัฐเข้ามามีส่วนก็เลยจำเป็นต้องมีการจัดทำงบแบบขาดดุลทีนี้การขาดดุลเนี่ยครับมันก็ยังมีนัยยะตามมาอีกว่าถ้าเราขาดดุลก็หมายถึงต้องไปกู้เงินมาเติมพอกู้เงินมาเติมที่ว่าเนี่ยครับมันก็จะตีความเป็นหนี้สาธารณะของประเทศพอเป็นหนี้สาธารณะของประเทศปั๊บมันก็มีตัวเกณฑ์คุมอีกครับกรอบวินัยการเงินการคลังก็มีเกณฑ์บอกว่าหนี้สาธารณะเมื่อเทียบกับ GDP นะครับ ออกมาเนี่ยไม่ควรเกิน 70% นะครับก็คือหนี้สาธารณะตั้งหารด้วย GDP ก็คือรายได้ประชาชาติหรือรายได้ของประเทศนั่นแหละครับเป็นตัวหารออกมาแล้วเนี่ยครับจะต้องไม่เกิน 70% ซึ่งณตอนนี้ครับงบ67ของเราเนี่ยคิดเป็นสัดส่วน 64% ถ้างบปี 68 นับไปด้วยนะครับขาดดุลด้วยก็จะกลายเป็นหนี้จะกลายเป็น 67% ของ GDP ซึ่งจะเห็นว่าพื้นที่ก็เหลือน้อยลงนะครับเหลือประมาณ 3% ของการที่จะ ก่อหนี้ได้อีกนั่นก็เลยจะเป็นข้อจำกัดของ การที่เราจะจัดทำงบประมาณแบบขาดดุลในอนาคตยกเว้นวิธีเดียวก็คือเราจะต้องทำให้ GDP มีการเติบโตมากขึ้นนั่นหมายถึงนะว่าการบริหารงบประมาณจะต้องมีประสิทธิภาพมากเลยก็คือต้องใช้เงินให้คุ้มนะครับและให้เศรษฐกิจมันโตนะครับถ้าเศรษฐกิจโตขึ้นเท่าไหร่สัดส่วนหนี้เทียบกับ GDP มันจะลดลงเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาของการที่ว่าการบริหารงบประมาณในซีกของการบริหารเม็ดเงินเนี่ยครับก็เลยมีนัยยะมีความสำคัญก็คือทำยังไงให้เศรษฐกิจมันโตมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ซึ่งขณะนี้เราก็จะพบว่าตัวเลขการเติบโตเศรษฐกิจของเรานั้นเราจะต่ำกว่าประเทศข้างเคียงนะครับโดยเฉพาะของเราเนี่ยครับในช่วงครึ่งแรกของปีนี้ก็เติบโตประมาณ 1% กว่าๆและทั้งปีนี้ก็คาดว่าน่าจะพอได้สัก 2.5 ถึง 2.7% นะครับแต่ก็ยังต่ำกว่าประเทศข้างเคียงนะครับไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียอินโดนีเซียฟิลิปปินส์และเวียดนามเนี่ยครับเขาโตเกิน 5% หมดเลยซึ่งแสดงว่าเอ๊ะอาจจะมีข้อจำกัดอะไรหรือไม่หรือเป็นเรื่องของการบริหารจัดการหรือไม่หรือเป็นเรื่องของความไม่พร้อมอะไรบางอย่างหรือไม่อันนี้ก็เลยเป็นสิ่งซึ่ง จะเป็นตัว ข้อจำกัดหรือกรอบที่เราจะต้องคำนึงถึงแต่อีกซีกหนึ่งครับมาดูครับว่าถ้าเราสามารถแก้ไขอีกซีกหนึ่งเราเรียกว่าทางด้านรายรับ รายรับเนี่ยครับถ้าเราสามารถเพิ่มรายรับของประเทศให้ได้มากที่สุดนะครับก็จะไม่เดือดร้อนเรื่องเหล่านี้เลยนะครับงบรายรับเพราะฉะนั้นตรงนี้ครับเราจะเห็นว่าพรบงบประมาณรายจ่ายนั้นเราเน้นด้านรายจ่ายเป็นหลักนะครับอภิปรายในสภาก็เป็นอภิปรายด้านรายจ่ายเป็นหลักนะครับแต่จริงๆมันมีอีกซีกหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของรายรับถ้าเราสามารถเพิ่มรายรับได้ทุกอย่างก็ทำให้คล่องตัวมากขึ้นจะขับเคลื่อนจะดูแลประชาชนก็สามารถได้เต็มที่นะครับซีกรายรับนี่ก็คือเรื่องของรายได้จากภาษี ภาษีเนี่ยครับก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับภาษีหลักๆเนี่ยครับก็คือกรมสรรพากรกรมสรรพสามิตเป็นหลักนะครับซึ่งทุกวันนี้เนี่ยครับมาจากกรมสรรพากรก็จะประกอบด้วยภาษีเงินได้บุคคลเงินได้นิติบุคคลภาษีมูลค่าเพิ่มรวมกันเนี่ยครับก็ประมาณอย่างปี68ก็ประมาณ 2.3 ล้านล้านบาทหรือคิดประมาณ 80% ของรายรับทั้งหมดอีกส่วนหนึ่งก็กรมสรรพสามิตนี่ก็ประมาณสัก 20% อื่นๆก็มีจากของ รัฐวิสาหกิจมีต่างๆเข้ามาอีกเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเม็ดเงินภาษีเนี่ยครับก็เลยเป็นตัวแปรถ้าหากเราสามารถทำให้ภาษีเรามีมากขึ้นเก็บได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งเดี๋ยวคงต้องไปคุยกันในรายละเอียดต่อไปว่าจะทำยังไงถ้าเราสามารถเก็บภาษีได้มากขึ้นพูดง่ายๆก็คือเราก็จะไม่ต้อง เดือดร้อนนะครับว่าจะต้องขาดดุลมากน้อยแค่ไหนนะครับเพราะกรอบจำกัดมันมีนะครับกรอบวินัยการเงินการคลังก็บังคับไว้เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถเพิ่มรายรับได้ทุกอย่างก็สามารถจะทำได้ค่อนข้างจะคล่องตัวภาระหนี้ก็จะน้อยลงนะครับเมื่อเทียบกับ GDP ก็จะลดลงซึ่งก็จะทำให้ไม่มีปัญหาเรื่องของกรอบวินัยการเงินการคลังในส่วนนี้เพราะฉะนั้นเราก็มาดูกันครับว่าซีกรายรับเนี่ยครับเราจะบริหารจัดการยังไงได้บ้างถ้าเราจะเพิ่มรายรับของประเทศหลักๆก็คือภาษีเนี่ยครับจะทำได้ยังไงบ้างนะครับทีนี้ภาษีเนี่ยครับ ก็จะดูมีตัวบ่งชี้หนึ่งครับที่น่าสนใจมากว่าประเทศไทยเนี่ยครับภาษีเมื่อเทียบกับ GDP นะครับเขาจะมีตัวบ่งชี้นะครับว่า เม็ดเงินภาษีทั้งหมดที่เราเก็บได้ตั้งและหารด้วย GDP ของประเทศ และคูณได้100ออกมาก็จะมีสัดส่วนเป็นเปอร์เซ็นต์ตัวเลขตัวนี้จะบ่งบอกว่าแต่ละประเทศเก็บภาษีได้ มากหรือน้อยแค่ไหนของไทยเราเก็บได้ที่ 17% ก็คือเม็ดเงินภาษีทุกอย่างบวกกันตั้งหารด้วย GDP คูณได้100อยู่ที่ 17% ในช่วงโควิดเนี่ยครับเศรษฐกิจกระทบนะครับเราล็อกดาวน์ประเทศนักท่องเที่ยวไม่มากิจกรรมทุกอย่างก็หยุดเราเก็บได้แค่ 14% นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เห็นว่าพูดง่ายๆคือรายได้100 บาทเนี่ยครับ รัฐเก็บภาษีได้ไปประมาณ17 บาทจาก100 บาทนะครับพูดง่ายๆคือพ่อแม่พี่น้องประชาชนก็มีเหลือเงินใช้จ่ายอยู่ประมาณ83 บาทเพราะ100 บาทหัก17 บาทเหลือ83 บาทถ้าเปรียบง่ายๆแบบนั้นทีนี้ตัวเลขตัวนี้เนี่ยครับ เขาก็มีตัวเขาเรียก benchmark นะครับที่เขาใช้กันก็คือเอาทุกประเทศในโลกนี้มาเฉลี่ยกันเนี่ยครับสัดส่วนนี้จะอยู่ที่ประมาณ 30% แสดงว่าของไทยเราเนี่ยครับจัดเก็บภาษีได้ ไม่ค่อยดีนะเราเก็บได้แค่ประมาณ 17% เมื่อเทียบกับ GDP นะครับเฉลี่ยอยู่ที่ 30 แต่มีประเทศที่เก็บได้สูงสุดคือแถบสแกนดิเนเวียเนี่ยครับเขาเก็บได้สูงถึง 50% ของ GDP พูดง่ายๆคือรายได้100เนี่ยครับ รัฐเอาไปซะ50นะครับที่เหลือประชาชนก็ ไปจับจ่ายใช้สอยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็มีกลไกมีรูปแบบหลายตัวแบบที่เราจะเรียนรู้และเราจะปรับปรุงเราจะพัฒนาทีนี้ของเราทำไมน้อยเนี่ยครับถ้าไปวิเคราะห์ดูแล้วเนี่ยครับก็มีหลายส่วนนะครับว่าที่มันน้อยเนี่ยครับ 17% ส่วนหนึ่งก็คือมันมีเศรษฐกิจที่อยู่เขาเรียกว่า informal นะครับก็คือนอกระบบความหมายคือเป็นธุรกิจที่ถูกต้องตามกฎหมายแต่เพียงแต่ไม่ได้จดทะเบียนก็เลยไม่ได้เสียภาษี นะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือไม่อยากจะเสียก็คือหลบภาษีก็มีหรือเสียน้อยกว่าที่ความเป็นจริงก็มีนะครับเพราะนั้นก็มีแล้วก็มีแรงงานในระบบอีกส่วนหนึ่งนะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ไม่ได้ ไม่ได้ถูกเข้ามานับ อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าที่มันนอกระบบไกลๆและผิดกฎหมายด้วย อันนี้ก็ไม่ได้เข้ามาอยู่ในระบบ เพราะฉะนั้นเม็ดเงินภาษีตรงนี้ครับ ก็เป็นตัวแปรสำคัญ ถ้าเราสามารถเก็บภาษีได้มากขึ้นนะครับ ก็จะทำให้เม็ดเงินของรัฐก็จะมากขึ้น ทำให้การบริหารรายจ่ายก็จะคล่องตัวมากขึ้นนะครับ ไม่มีข้อจำกัด และก็ไม่มีกรอบ วินัยการเงินการคลังก็จะไม่สะดุดนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่ว่า เอ๊ะ เราทำยังไงล่ะ ภาษีเราจะเก็บได้เหมือนอย่างบางประเทศเขานะครับ วิธีการอย่างหนึ่งก็คืออาจจะขยายฐานภาษีไหมนะครับ ก็คือผู้ที่ยังไม่ได้เสียภาษีก็ดึงเข้าระบบซะ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่ง อีกประการหนึ่งตัวแบบของประเทศแถบสแกนดิเนเวียอาจจะเป็นตัวแบบหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือเขาจัดโครงสร้างภาษีก็คือว่ารัฐเก็บสูงก็จริงครับ เก็บ 50% นะของเม็ดเงินรายได้ทั้งหมด แต่รัฐก็คืนให้กับประชาชนในรูปแบบต่างๆ อาทิเช่นเรื่องของการ มีเงินค่าเลี้ยงดูบุตรนะครับ ให้ตั้งแต่เกิดเลยนะครับ อย่างเช่นกรณีของสวีเดนเป็นตัวอย่าง เขาจะมีเงินค่าเลี้ยงดูบุตรให้ตั้งแต่เกิด โดยให้เดือนละประมาณคิดเป็นเงินไทยก็เดือนละประมาณ 5,000 บาท ต่อเนื่องกันเป็นเวลา 18 ปี มีกี่คนคูณเข้าไป อันนี้หลวงให้เลยนะครับ อีกรายการหนึ่งที่เขาได้ประโยชน์ก็คือว่า ก็คือ เรียนฟรีนะครับ ตลอดนะครับ เรียนฟรีตลอด แล้วก็ รักษาฟรี นะครับ พอครบ 18 ปั๊บเด็กฝรั่งเขาจะไม่อยู่กับพ่อแม่ เพราะนั้นเขาจะเปลี่ยนวิธีให้ ก็คือจะให้เด็กโดยตรงนะครับ ก็คือแต่จะให้เป็น 3 เท่า ก็ตกประมาณเดือนละ 5,000 ก็คูณ 3 ก็เป็นเดือนละ 15,000 จนจบการศึกษาประมาณ 25 การเรียนก็ยังเรียนฟรีตลอดนะครับ เขาเรียนฟรีถึงระดับไหน ก็เรียนฟรีแต่อนุบาลจนจบปริญญาเอกฟรีหมด แล้วก็รักษาก็ฟรีหมด พอถึงเวลาทำงานอายุ 25 ถึง 65 อันนี้ก็หลวงบอกช่วยเสียภาษีให้หลวงหน่อย อันนี้ก็ พูดง่ายๆก็คือว่าประชาชนของเขาเนี่ยครับ ได้เรียนสูงก็เพราะหลวง หลวงดูแลให้ สุขภาพดีก็หลวง แถมหลวงให้เงินใช้ด้วย พอเริ่มทำงานก็ช่วยจ่ายภาษีให้หลวง อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ก็คือรัฐเป็นผู้ให้ก่อน แล้วเสร็จแล้วประชาชนก็คืนให้กับรัฐในรูปของภาษีนะครับ เกษียณอายุที่ 65 นะครับ ระหว่างนี้รักษาก็รักษาฟรี พอเกษียณอายุเขาก็มีกลไกมาช่วยอีกครับ ก็คือมีระบบบำนาญ ก็คือบำนาญหลังเกษียณนะครับ โดยใครก็ตามทำงานมา 35 ปี หลังเกษียณก็จะมี บำนาญคิดเป็น 80% ของเงินเดือนเดือนสุดท้าย รับไปจนกว่าชีวิตจะหาไม่ เพราะนั้นจะเห็นว่ารัฐช่วยตอนช่วง ตั้งแต่เกิดจนถึงอายุประมาณ 25 และพอ 25 ถึง 65 เราก็ช่วยหลวง พอเกิน 65 หลวงก็ช่วยเราอีก เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นรูปแบบของกลไกที่ เขาเก็บภาษีเยอะ แต่เขาก็คืนให้ประชาชนในรูป ต่างๆหลายรูปแบบ และที่สำคัญก็คือเป็นรูปธรรมจับต้องได้ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ประเทศแถบสแกนดิเนเวียใช้ระบบนี้นะครับ ซึ่งก็เลยเป็นต้นแบบของรัฐสวัสดิการที่ทำให้ เป็น ตัวแบบที่ หลายๆประเทศนำไปประยุกต์ใช้ต่อไปนะครับ ก็คือรัฐจะดูแลตลอด เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นโครงสร้างหนึ่งที่ก็คือรัฐให้ กับประชาชนก่อนและเป็นรูปธรรม และประชาชนก็คืนภาษีให้ เสร็จแล้วก็รัฐช่วยตอนเกษียณอายุ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวแบบ ซึ่งอันนี้ผมว่าเป็นส่วนหนึ่งที่อาจจะเป็นตัวแบบหนึ่งที่เราอาจจะประยุกต์มาใช้ก็ได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งที่มีความพยายามจะทำขึ้นมาก็คือ negative income tax อันนี้ก็เป็นตัวแบบหนึ่งก็คือว่าให้ทุกคนเข้าอยู่ในระบบ ใครรายได้น้อยหลวงก็ช่วย เพราะอย่างนั้นเราไม่รู้ว่าใครได้น้อยรายได้มาก เพราะนั้นก็เป็นรูปแบบที่ทำให้ทุกคนเข้าอยู่ในระบบภาษี อันนี้ก็เป็นอีกกลไกหนึ่งที่ช่วยก็คือว่าถ้าใครรายได้น้อยหลวงช่วย ใครรายได้มากก็เสียภาษีให้หลวง เพราะนั้นก็เรียก negative income tax อันนั้นก็เป็นอีกตัวแบบหนึ่งที่หลายประเทศก็ใช้อยู่ อีกส่วนหนึ่งบางประเทศก็ใช้กลไกของภาษีมาช่วยในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจ โดยใช้กลไกของภาษีก็คือนิติบุคคล ก็คือเก็บภาษีนิติบุคคลน้อยมาก อย่างเช่นประเทศแถบ ในแคริบเบียน ไม่ว่าจะเป็น British Virgin Cayman เป็นต้นนะครับ เขาก็ใช้กลไกคือไม่เก็บภาษีนิติบุคคล ทำให้เกิดกิจกรรมไปเปิดธุรกิจที่ประเทศ เคแมนและก็ British Virgin เยอะมาก จนทำให้เขาก็มีงานทำมีรายได้นะครับ โดยที่เขาลดภาษีนิติบุคคลนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกตัวแบบหนึ่งที่ช่วยเป็นตัวจักรในการขับเคลื่อนการลงทุนภาคเอกชน และก่อให้เกิดการจ้างงาน เพราะฉะนั้นตรงนี้ครับ การที่เราจะเพิ่มรายรับของประเทศนั้น ก็อาจจะต้องใช้กลไกโครงสร้างภาษีเหล่านี้มาเป็นกลไกในการที่จะช่วย เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยครับงบประมาณรายจ่ายก็จะถูกจำกัดด้วยรายรับ และถูกจำกัดด้วยการขาดดุล สุดท้ายการขับเคลื่อนเศรษฐกิจก็ขับเคลื่อนได้ยากนะครับ ตัวอย่างในเรื่องภาษีนิติบุคคลเนี่ยครับของประเทศในเอเชียเราเนี่ยครับต่ำสุดก็คือที่ฮ่องกง 15% แล้วก็สิงคโปร์นี่ 17 ของไทยเรา 20% เพราะฉะนั้นสมมุติถ้าเกิดเราคิดง่ายๆครับ ถ้าเราสามารถใช้ตรงนี้เป็นเครื่องมือหนึ่งก็คือลดภาษีนิติบุคคล ให้บริษัทที่ฮ่องกงและสิงคโปร์ย้ายฐานมาที่กรุงเทพ สมมุติเราคิดง่ายๆลดภาษีลงเหลือสัก 12% นะครับ บริษัทต่างๆในฮ่องกงสิงคโปร์ก็ย้ายฐานมาที่นี่ ถ้าย้ายฐานมาสัก 100,000 บริษัท ก็จะเกิดกิจกรรมต่างๆมากมาย เกิดการจ้างงานเกิดขึ้น เกิดการก่อสร้างอาคารสำนักงานเกิดขึ้น และพอมาตั้ง 100,000 บริษัทก็ต้องมีผู้บริหารมาประจำเมืองไทย 100,000 คน ก็ต้องการคอนโด 100,000 ยูนิต แต่ละหน่วยแต่ละบริษัทต้องใช้คนทั้ง 10 คน นั่นหมายถึงต้องใช้คนถึง 1 ล้านคน นั่นก็คือจะต้องมีที่พักที่อาศัยเข้ามา เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าอันนี้ก็เป็นกลไกหนึ่ง ซึ่งประเทศแถวหมู่เกาะแคริบเบียน เคแมน และก็บริติชเวอร์จิน ซึ่งเขาอาจจะขาดความพร้อมด้านทรัพยากร ไม่มีจุดเด่นอะไรเลย เขาจะไม่ต้องขับเคลื่อนด้วยวิธีนี้ อันนี้ก็เป็นกลไกหนึ่ง เพราะนั้นงบประมาณรายรับเนี่ยครับก็เป็นตัวแปรสำคัญ ถ้ามีรายรับมากๆ การบริหารงบประมาณรายจ่ายมันก็สามารถคล่องตัวขึ้น และก็ไม่ต้องเป็นหนี้มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นกลไกหนึ่งที่จะช่วยนะครับ ในการที่จะช่วยขับเคลื่อนให้เราคล่องตัวมากขึ้นนะครับ จากนั้นก็ตามการใช้เม็ดเงินก็ต้องใช้ให้คุ้มด้วยนะครับ ได้เงินมาและการใช้ก็ต้องวิเคราะห์ความคุ้มต่างๆประกอบกันไปด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปแต่ GDP ไม่โตก็ไม่มีประโยชน์เช่นเดียวกันนะครับ
ซึ่งปัญหาสุดท้ายที่อาจารย์พูดถึงนี่คือการใช้จ่ายเนี่ยวันก่อนมีการสัมมนาประจำปีของธนาคารแห่งประเทศไทยพูดเรื่องหนี้ฮะอาจารย์ว่าหนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากการมองระยะสั้นหรือว่ามองระยะยาวตรงนี้ก็พูดกันหลากหลายมุมมองนะฮะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสคงได้คุยกันเรื่องนี้ด้วยนะอาจารย์
ครับครับครับ
นะครับวันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ดร.มนตรีนะครับที่นำเสนอเรื่องของงบประมาณกับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจครับขอบคุณครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ